พามาหาจกหอยครับพี่น้อง ครับหอยแบบนี้ครับพี่น้อง ครับผมรับแต่ฟังกันนะครับเราฟังสา นี่ครับ เป็นหอยกาบเนาะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ส่วนหลายสีมักอยู่รับแต่ฟังเนาะครับ ผัดแซ่บครับพี่น้องเอ้ยหอยนี่ หารับแต่ฟังนี่เนาะครับพี่น้อง ครับผมคือ อยู่ในดินเนาะครับ ครับพี่น้องด้วยด้วย ด้วยด้วยก็เอาครับ ครับพี่น้อง เอามือโจกออกเลยเนาะครับ ครับพี่น้อง บ่ได้ลงน้ำเนาะครับพี่น้อง ตั้งอยู่แต่ฟังโจกออกเลยเนาะครับ น่าจะลึกๆน่าจะมีเนาะครับพี่น้อง ลึกลงไปก็น่าจะได้มีนะครับ โอ้สองหน่วยเลยครับพี่น้อง ไปอีกแล้วครับพี่น้อง จกหอยครับพี่น้องจกหอย หาหอยครับ หามาหอยไปผัด ครับพี่น้อง อุ้ยบ่ได้เอาแนวใส่มานำ ได้หลายแล้วครับพี่น้อง เอาขึ้นไปก่อน หาต่อไปครับพี่น้องหาต่อไป ตั้งอยู่เทิงเรือฟังโจกลงไปเลยเนาะครับกับขอบน้ำ อยู่ในดินครับพี่น้อง ครับ ถิ่มไปไว้เนาะครับพี่น้องแนวใส่บ่ได้เอามา อาสิมานั่งเล่น นั่งถ่ายคลิปไปแล้วเนาะครับพี่น้องก็เลย ลองหาเบิ่งหอยเนาะครับ หน่วยใหญ่ครับพี่น้องหน่วย โอ้เดาเดา หอยเดา เดาบักหอย หอยพวกนี้จะขยับลงในน้ำเรื่อยๆเนาะครับ ถ้าน้ำแห้งลงไปก็ ก็สิลงไปเรื่อยเนาะครับ ถ้าได้ลงงุมดีๆสิได้หลายเนาะครับพี่น้อง อื้อหอยนี่ก็มี หอยกาบ มีหลายหอย สองเลยครับพี่น้องสอง อู้ เหยียบได้พอพัดพุ่นละ อู้ดูพี่น้องเบิ่ง กากเดียวเลย หลายครับ ดูครับ ผัดเนาะครับพี่น้องนี่ผัดแซ่บแช่น้ำก่อนนะครับแต่ว่า ต้องแช่น้ำก่อน แช่น้ำให้ให้ขี้ดินออกก่อนอู้นึกว่าบักหอย หอยหยังคือสิหน่วยใหญ่ ตกใจเบิด ตกใจนึกว่าบักหอย อู้เบิ่งครับพี่น้อง อยู่นำตะฝั่ง ดูครับพี่น้องเบิ่ง หลายคักกินได้บ่น้อเนาะเขาเจ้าว่ากินได้อยู่ว่าซั้น ผมก็เคยกินนำเขาเจ้าอยู่แต่ว่าเลยมาหาลองเบิ่ง ครับพี่น้อง เออบักใหญ่เลย มาเด้อครับพี่น้องมาเอาบักหอย เต็มเลย เบิ่งพี่น้องพู้นน่ะ หอยหอย หอยจูบหอยจิบจี้ โอ้ได้หลายแล้ว ครับพี่น้อง อยู่นำขี้ตมแบบข้างฝั่งเนาะครับ ครับพี่น้องถ้าได้ลงหาดีๆก็สิได้หลายอยู่เนาะครับพี่น้องครับโยนขึ้นมาไว้เนาะ ครับพี่น้อง ลวกกับแจ่วเนาะครับพี่น้อง ลวกลวกบ่ต้องลวกสุกคักเนาะครับ ผัดก็ได้เนาะครับพี่น้องผัด ผัดกินก็แซ่บ นี่ครับพี่น้อง ได้หลายเติบเนาะครับคราวเดียว เดี๋ยวหาถุงใส่ก่อนเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวสิหาต่อเนาะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ้านเฮาจ่อยอีสานด้วยเด้อครับพี่น้อง พามาหาบักหอยเนาะครับ กำลังใจผมนำเด้อครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ บ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับ สวัสดีครับ